เราจะยูเทิร์นเราต้องตีไฟเลี้ยวก่อนกี่เมตรนะครับเพื่อให้คนข้างหลังรู้และไม่ผิดกฎจราจรนะครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับตี๋น้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยวันนี้ผมจะมาแนะนำเคล็ดลับสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับวันนี้เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยว่าการตีไฟเลี้ยวเนี่ยสมมุติข้างหน้ามียูเทิร์น500 เมตรเราจะยูเทิร์นเราต้องตีไฟเลี้ยวก่อนกี่เมตรนะครับเพื่อให้คนข้างหลังรู้และไม่ผิดกฎจราจรนะครับเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการที่เราจะเลี้ยวอ่ะ อย่างเช่นข้างหน้ามีสี่แยกไฟแดงเราจะเลี้ยวขวาหรือข้างหน้าอีก500 เมตรจะมียูเทิร์นเราจะเลี้ยวเราต้องตีไฟเลี้ยวเพื่อบอกทางให้คนข้างหลังรู้ว่าเราจะยูเทิร์นหรือเลี้ยวอ่ะกี่เมตรนะครับเพื่อความปลอดภัยและถูกต้องตามกฎจราจรนะครับง่ายๆเลยครับอย่างเช่นเราขับมาด้วยความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราต้องตีไฟเลี้ยวล่วงหน้า60 เมตรครับถ้าเกิดเราขับมาที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเห็นข้างหน้าอีก500 เมตรจะมีทางเลี้ยวเราต้องตีไฟเลี้ยวอย่างต่ำ100 เมตรครับก็คือถ้าเราขับมากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราต้องตีไฟเลี้ยวตามกิโลเมตรต่อชั่วโมงของเรานะครับอย่างเช่นขับมา60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ต้องตีไฟเลี้ยวตอน60 เมตรขับมา80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตีไฟเลี้ยวตอน80 เมตรนะครับหรือที่หลายๆคนชอบบอกว่า ตีไฟเลี้ยวล่วงหน้า30 เมตรก็คือถ้าเราขับมา30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ต้องตีไฟเลี้ยวตอน30 เมตรเป็นต้นนะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับการใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับทางที่ดีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าข้างหน้ามีทางเลี้ยวอีก500 เมตรเป็นผมผมจะตีไฟเลี้ยวรอเลยให้คันหลังเห็นแล้วว่าเอ้ยคันนี้มันจะเลี้ยวแล้วคันหลังถ้าเกิดเขาเร่งรีบเขาจะได้เปลี่ยนเลนไปเลนอื่นนะเพื่อแซงเราจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุถ้าเกิดเราไม่ตีไฟเลี้ยวตั้งแต่เนิ่นๆคันหลังรีบขับมาด้วยความเร็วแล้วเราตีไฟเลี้ยวช้าไปนะครับคันหลังที่มาด้วยความเร็วก็จะชนเราทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมว่าผู้ที่หัดขับรถมือใหม่นะครับคงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการที่เวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือยูเทิร์นเนี่ยเราต้องเปิดไฟเลี้ยวบอกทางก่อนกี่เมตรนะครับทีนี้เราก็จะได้หลักการที่ถูกต้องไปใช้งานจริงแล้วนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมตี๋น้อยจากโชว์รูมตี๋รถสวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งและคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ